สวัสดีครับผมพบกับ Auto to Speed Shop กันอีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้พามาพบกับหมวกกันน็อกแบรนด์ของ TORC นะครับผมเป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับผมเป็นหมวกสไตล์ของ Vintage นะครับเป็นในรูปแบบของเต็มใบนะครับผม อ่ามีทั้งหมดตอนนี้ มีทั้งหมดสี่สีนะครับ แล้วก็จะเป็นเริ่มจากรุ่นนี้ตัวนี้เลยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับอ่าแล้วก็เป็นลายนี้นะครับเป็นลายอเมริกันทอนนะครับผม อ่าแล้วก็ลายนี้นี่เลย เป็นเรื่องราวจากอวกาศสู่ท้องถนนนะครับผม เป็นลายของนักบินอวกาศคนแรกของโลกนะครับผมยูริ กาการินนะครับนี่แต่ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือชิลที่ให้มาจะเป็นสีประหลอดเงินนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่สำหรับสายคาร์บอนนะครับตัวนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับ อ่ะมาดูกันที่ราคาครับผม ตัวนี้นะครับสีพื้นเรียบๆแบบนี้มาในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ลายตัวนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ลายของ ยูริ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับละผมแล้วก็ตัวคาร์บอนตัวนี้นะครับมาในราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อ่าวัสดุของ TORC ตัวนี้นะครับก็จะเป็น อ่า fiberglass composite นะครับผมแล้วก็โฟมด้านในครับเป็น อี พี เอส นะครับรองรับแรงกระแทกนะครับได้ดีนะครับตัวนวมนี่ เรามาพลิกดูด้านในกัน อ่าเป็นนวมสีน้ำตาลนะครับ เพิ่มแบบความวินเทจนะครับสำหรับสายวินเทจ นวมมีความนุ่มนะครับ ใส่สบายนะครับ เป็นเหมือนหนังกลับนะครับอ่าส่วนสายรัดคางก็จะเป็น สายรัดคางแบบดิดิลิงนะครับ นี่ห่วงก็จะมีความเป็นสีเหมือนออกเป็นสีรถโกลนะครับ นะครับ อ่าอย่างตัวนี้นะครับเป็นประหลอดเงินนะครับส่วนตัวอื่นก็จะเป็นชิวใสนะครับ อ่าแล้วมาดูลูกเล่นกันบ้าง ลูกเล่นเลยด้านนี้นะครับ ดูด้านข้างนี้ อ่าจะเห็นคำว่า unlock แล้วก็ล็อกนะครับ unlock ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกชิวนะครับ ถ้าล็อกลงมาอย่างนี้ คุณจะเปิดชิวไม่ขึ้นเลย อ่าเปิดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้อง unlock ก่อนถึงจะเปิดขึ้นได้นะครับ นี่ ช่องลมนะครับ มีด้านบน ตรงนี้นะครับ เปิดปิดได้สไลด์ข้างซ้ายขวา ก็มีระบายอากาศออกทางด้านหลัง นะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับ สามารถติดบลูทูธได้ด้วยนะครับผม อาจจะไม่ได้มีช่องเว้ามาให้นะครับ แต่ว่าติดได้นะครับ เคยติดให้ลูกค้าไปนะครับ น้ำหนักนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ แต่สำหรับตัวที่เป็นคาร์บอนก็ จะแอบเบากว่านิดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กรัมนะครับ ตัวมาตรฐานได้ทั้ง ดี โอ ที อี ซี อี แล้วก็มอกนะครับ อ่ะมาเรามาลองใส่กันให้ดูนะครับ อ่าใบนี้เป็นไซส์ M นะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ใส่นวมใส่สบายมากนะครับผม ตัวนี้เป็นไซส์ M ตรงไซส์ผมนะครับผมนี่ โอเค อ่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมก็ทาง หน้าร้านก็ได้นะครับผมหน้าร้านอยู่แถวผัดไทยประตูผีนะครับผมใกล้ๆกับวัดภูเขาทองนะครับแวะมาทำบุญปีใหม่แวะมาซื้อหมวกกันน็อกเป็นของขวัญของฝากได้นะครับผม อ่าหรือใครไม่สะดวกมาช่วงนี้โควิดนะครับสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ทั้งใน Facebook นะครับ Line แอด Shopee LAZADA นะครับใน Shopee LAZADA จะมีช่วงโปรโมชั่นเป็นโค้ดส่วนลดอะไรพวกนี้สามารถนำมาใช้ได้นะครับผมสำหรับช่องทางออนไลน์ที่สั่งซื้อนะครับชื่อ Auto to Speed นะครับชื่อเดียวกันทุกช่องทางนะครับผม อ่าก็ย้ำราคาอีกครั้งครับสีดำด้านครับ หกพันห้าร้อย บาท ลายอเมริกัน ตัวนี้อ่า หกพันเก้าร้อย บาท ลายยูริ เจ็ดพันสองร้อย บาท ตัวคาร์บอน แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ไซส์นะครับมี เอ็กซ์ เอส ถึง เอ็กซ์ แอล นะครับ ครับวันนี้ Auto to Speed Shop ไปแล้วครับ อ่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาพบกับหมวกกันน็อกรุ่นไหนอีก ติดตามได้นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ